โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เราในเกมไออีกแล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวก็ทำให้เราเซบล็อกนี่แหละก็ติดเกมไอนิดนึงนะตอนเนี้ย ก็วันนี้ผมก็เล่นกับเพื่อนอีกคนนึงซึ่งชื่อว่าภู ภูนะ
ไอเด็กเปรตกูเจอเรื่อย
อ่า
เดี๋ยวหวังจะได้รับ เย้
อ่าเฮ้ย
วันนี้ผมจะมาทำความฝันของผมคือ
ไอ้ กวนส้นตีน
โอ้ไอ ผมจะมาทำตามความฝันของผมก็คือ จะหาถุงให้มากกว่าน้องเปานะครับ
เป็นเกย์ ทำให้คนเป็นเกย์
มึงไปไหนแล้วไอ้เปา
ไม่บอกเว้ย
อ๋อแน่นอน
ไม่บอกหรอกเว้ยพวกเป็นเกย์ นั่นไงมาเลยมาแล้วจ้า
ช่องบูมแมลงเปิดด้วยนะครับ
เอ้ยเอ้ยไหนอะช่องบูมแมลงเปิดเอา ไม่เห็นเลยมึงหลอกกูไอ้เหี้ยมันอยู่ชั้นสอง
ไปละ
แล้วมันหันมาหาบันไดโอชโอเคใช้บักประตูนะเจ๊นะจ๊ะ ใช้บักประตูนะเจ๊นะจ๊ะ โอ้โหย อยู่หน้ากูเลยไอสัตว์มึงอย่า โอเคดีกับตัวนี้
คุณเชื่อไหมในเกมนี้สามารถเกย์คุณได้
อืม อืมไอ้เชี่ยกูจะทำมีม ไปหามันไปดิ
ไอ้หนูหัน
ไปเลยเบิร์ด ไอ้ไก่
วันนี้ผมจะมาทำการเต้นระบำนะฮะเปาหันมา
เอ้ยเหี้ย ไม่หันหรอกเว้ย กูจะลงใต้ดิน
เจอแล้วถุงหนึ่ง
ห้องไหนอะ
ห้องพระไงจ๊ะ
อย่าตัดเสียงอีกาไว้ก่อน
ห้องพระนะจ๊ะนะจ๊ะ
ก่อนจะเข้ามาก็เจอแล้ว
เด็ดขาด อย่าตัดเสียงอีกาไว้ก่อนเด็ดขาด
เออ
เสียงอีกาเป็นสิ่งสำคัญในการเล่นเกม
เสียงก้า
เดี๋ยววันนี้เราก็มันจะทำห้องลับนะครับ ทำห้องลับไหม
ห้องลับเด็กเกย์
ห้องลับเดี๋ยวกูก็ทำ
แต่ตอนนี้หา
เออทำก็ได้ทำก็ได้โอเคโอเคทำหนึ่ง
คุณพูดโอ้ยเหี้ยผีมา มันมาหากูมาทำอะไร
โอ้ชัดเลย ชัดเลยโอเคกูไปห้องห้องเอ่อนั่งเล่นชั้นสอง
เปิดเปิดเพลง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ในเกมในเกมมันเอาเพลงมาจากไหนวะ
โอ้นี่ไงมันมันจะพ่อมัน โอ้ย
ไปเปิดห้องเรื่อยฮะ โอ้ยในห้องพระเจ๊ต้องสามถุงเลยนะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปที่ห้องไอ้นี่ดิ
ห้องอะไร
ห้องไอ้เลื่อยเออนั่นแหละห้องเลื่อยเดี๋ยวกูจะทำละ
เอาไปเลยจ้ะ
โอเคมันอยู่ชั้นใต้ดินสบายแล้วกู นี่อันนี้อันนี้อันนี้
กูโดนน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องลับเปิดห้องลับเปิดโอ้โหย
เกจัดจัด
ที่อะไรเนี่ยห้องนั่งเล่น What the hell dude
วันนี้ผมจะไปห้องสุ่มแล้วนะฮะ
ซุปเปอร์โซกิน
Super Soaker Super Soaker มันหมาน
เฮ้ยมันจะมาไหมตอนนี้ผีอยู่ชั้นใต้ดินกำลังขึ้นมาชั้นหนึ่งมึงรีบเข้ามาห้องพักด่วน จักมึงอ่ะ
เอ้ย เปิดดูไออีกทีตรงนี้ เปิด
ละพลังอีกแห่งอีกาไปซะ
มันกำลังไปห้องเริ่มต้น
พลังแห่งอีกา
พลังอีเก ลืมเปิดตรงนี้จ้าในจ๋า ผมไปห้องเอ่อห้องตรงข้ามยังไงบู
ไปแล้ว
โอ้ย อาจจะเซ็นเซอร์นั่นไงมาละ ถ้าผีกระสือมาแสดงว่าเราสามารถลงชั้นใต้ดินได้
มาห้องสุ่มเดี๋ยวนี้ไอ ไปเองก็ได้วะ อยู่ห้องอะไรวะเปา
เอ่อห้องเอ่อจุดเริ่มต้นเลย
โอ้ยเฮียห้องใต้ดินไอ้หน้า
หน้าหนังหมา
หน้าหนังตูด
มึงดูดิโอ้ย
โอ้เชี่ยไปยังไงวะแม่งกระสือมันจะมันจะลงมาบอกว่ากูไม่มีดวงตา มึงเก็บดวงตาปีส
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
โอ้โหยจะเอ๋กูเออก็จะเอ๋ตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอดูโฆษณาสักห้านาที
What the No ไม่มีการดูโฆษณา
โอ้ไอ้หน้า
ไม่มีการดูโฆษณาทั้งนั้น
จะออก
กาช่วยด้วยแมวโดนนกกิน
จะออกมายังไงเนี่ย
กากาช่วยด้วยแมวโดนนกกินไม่ใช่ดินกโดนแมวกิน
เฮ้ย
มันอยู่ชั้นหนึ่งมันก็ต้อง
รอฮะ
ใช่รอหนึ่งปี
ถ้าเกิดมันมาปุ๊บมึงบอกกูด้วยถ้าเกิดถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่ชั้นเดียวมึงก็มึงออกมาเลย เพราะมันอยู่ชั้นสอง
อันนี้คนที่
ไอ้นี้สั่นเปล่า ไม่สั่นเหรอ
ไม่สั่น
เอามึงวิ่งวิ่งวิ่งไอ้เหี้ยวิ่ง
คนที่ คนที่อยู่ในเกมคือทีมงาน Paozaa_TH หมดเลยนะครับ
ใช่ วิ่งมาเลยมึงขึ้นมาเลยก่อน
อ้าว
ก่อนผีแม่งจะมา มาเร็ว มาเลยครับผม เรียบร้อยครับเราได้เอ่อทำการปลด